สร้างงานด้วยกายและใจ สร้างความปลอดภัยด้วยจิตสำนึก สวัสดีครับ ข้อแนะนำด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้รับเหมา สถิติอุบัติเหตุของบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมสระบุรีโรงงาน 2 ครั้งที่ 1 เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2550 เนื่องจากพนักงานไม่หยุดเครื่องจักรไม่ล็อกเครื่องจักรก่อนเข้าไปทำความสะอาดเครื่องจักรทำให้ลูกกลิ้งดึงมือเข้าไปแขนหัก ครั้งที่ 2 เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2559 เกิดจากการที่พนักงานไม่หยุดเครื่องจักรไม่ล็อกเครื่องจักรก่อนเข้าไปทำความสะอาดลูกกลิ้งเช่นกันทำให้ดึงมือทั้งสองแขนเข้าไปหยุดงานไป 1 เดือน เรามีสถิติที่ไม่เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานมาทั้งหมด 3,300 วัน ครบ 9 ปี เป้าหมายของเราจะทำให้เพื่อนพนักงานผู้รับเหมาไม่มีอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานอย่างต่อเนื่อง บริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมเคยเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตจากการทำงานที่โรงงานหนึ่ง พนักงานฝ่ายผลิตได้เสียชีวิตเนื่องจากขณะที่เดินเข้าไปในคลังสินค้า ใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้มองซ้ายมองขวาในขณะเดียวกัน พนักงานขับรถยกได้ขับรถยกยกสินค้าจำนวน2ตั้งเดินหน้าอย่างผิดวิธี ปกติจะต้องขับรถถอยหลังทำให้เหยียบพนักงานฝ่ายผลิตท่านนี้เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล ดังนั้นเมื่อเข้ามาในพื้นที่ที่กำหนด จะเป็นพื้นที่เช่นคลังสินค้าลานจ่ายสินค้า พื้นที่การผลิตห้ามใช้โทรศัพท์โดยเด็ดขาด ตัวอย่างอุบัติเหตุของบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมโรงงาน 2 พนักงานละเมิดกฎความปลอดภัย ไม่หยุดเครื่องจักร ล็อกเครื่องจักร ไม่ทดสอบพลังงาน และแขวนป้ายเตือน ขณะที่เข้าไปทำความสะอาดลูกกลิ้งทำให้ลูกกลิ้งหนีบมือทั้งซ้ายและขวาหยุดงานไป 1 เดือน พนักงานผลิตโครงข้าวได้เข้าไปตรวจสอบเครื่องจักรที่เกิดการติดจากการที่รีดโครงข้าว ขณะนั้นจึงคิดขึ้นมาว่าได้ใช้เคนดึงเศษเหล็กออก ซึ่งไม่ได้ปรึกษาหัวหน้างานทำให้ตะขอเคนกระเด็นมาที่กระแทกที่โหนกแก้มทำให้ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นกฎความปลอดภัยเมื่อมีงานใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนให้ปรึกษาหัวหน้างาน อุบัติเหตุ พนักงานส่งถังกาวที่แผนกพัสดุเรียบร้อยแล้ว ได้ขับรถมารับถังกาวเปล่ากลับไปยังบริษัท ในขณะที่ยกด้วยมือ ถังกาวนั้นได้มีน้ำกาวหลงเหลืออยู่ ยก2คนแต่น้ำหนักมากถึง110กว่ากิโลทำให้พนักงานทั้งสองท่านยกไม่ไหว ถังกาวร่วงมากระแทกคิ้ว ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ดังนั้นกรณีที่มีการยกวัตถุดิบ ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก ให้เรียกรถยกมายกให้ อย่ายกด้วยตัวเองโดยเด็ดขาด นโยบายความปลอดภัยและอาชีวอนามัย เรายึดถือความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพนักงานเป็นคุณค่าที่สำคัญที่สุดในการทำงาน เราจะมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจในแนวทางที่เรามั่นใจได้ว่าพนักงานผู้รับเหมาผู้ที่มาติดต่อและชุมชนที่เกี่ยวข้องนั้นมีความปลอดภัยจากอันตรายการบาดเจ็บและการเจ็บป่วยอันเนื่องจากการทำธุรกิจของเรา นโยบายสิ่งแวดล้อม จุดมุ่งหมายของเราคือ การไม่สร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม เรามุ่งมั่นที่จะดำเนินอย่างต่อเนื่องในการบ่งชี้และลดความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันสืบเนื่องจากการทำธุรกิจของเรา รวมถึงการกำจัดผลกระทบอื่นใดที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกัน กฎพิทักษ์ชีวิต หรือ Life Saving Rule ของบริษัทของเรามี 10 ข้อ ดังนี้ 1. สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ตามที่กำหนด 2. ไม่เข้าไปในพื้นที่หวงห้ามที่มีเครื่องจักรกลทำงาน 3. ไม่ถอดฝาครอบหรือทำให้ระบบความปลอดภัยไม่ทำงาน 4. ได้รับใบอนุญาตตามที่กำหนดก่อนทำงานที่มีความเสี่ยงสูง 5. ได้รับอนุญาตก่อนทำงานในที่อับอากาศ 6. สวมใส่เครื่องป้องกันอันตรายจากการตกจากที่สูง 7. ตรวจสอบตัดแยกพลังงานและใช้อุปกรณ์ล็อกที่กำหนด 8. คาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับขี่ยานพาหนะ 9. ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเสพสารเสพติด 10. ไม่ใช้โทรศัพท์หรืออุปกรณ์มือถือขณะที่ขับรถ และไม่ใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด ความปลอดภัย ส่วนที่ 1 เป็นเรื่องความปลอดภัยทั่วไป ดังนี้ กฎระเบียบความปลอดภัย ผู้รับเหมาทุกคนที่มาทำงานให้กับบริษัทต้องผ่านการอบรมข้อแนะนำด้านความปลอดภัยและติดบัตรประจำตัวผู้รับเหมาตลอดเวลาที่เข้ามาทำงานในเขตโรงงาน ก่อนการทำงาน ผู้รับเหมาจะต้องมีการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัย Safe Work Method Statement หรือ SWMS ก่อนการทำงานโดยวิเคราะห์จากขั้นตอนการทำงานตั้งแต่เริ่มจนจบกระบวนการการทำงานในแต่ละครั้งแต่ละโครงการโดยหัวหน้าผู้รับเหมาและ Engineering หรือจป.ทำงานร่วมกันจนได้ SWS ที่ถูกต้องและปลอดภัยก่อนการเริ่มงาน ทุกครั้งที่มีการทำงานในแต่ละวันจะต้องมีการขอใบอนุญาตทำงานก่อนการทำงาน ก่อนการเริ่มโครงการจะต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการทำงานแต่ละโครงการ เพื่อความปลอดภัยของการใช้งานโดยตรวจสอบโดยผู้ควบคุมงานหรือจป.อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลของผู้รับเหมาจะต้องมีหมวกนิรภัยพร้อมสายรัดคาง หมวกสีอะไรก็ได้แต่ต้องได้รับการรับรองมก.แว่นตานิรภัย เสื้อสะท้อนแสง รองเท้าเซฟตี้ และอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลตามลักษณะงานเช่นถุงมือผ้า ผ้าปิดจมูก เอียร์ปลั๊ก ข้อกำหนด ข้อบังคับเกี่ยวกับพื้นที่ที่ต้องสวมใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยได้แก่พื้นที่ที่เป็นอาคารผลิต อาคารคลังสินค้า ลานจ่ายสินค้า และพื้นที่พัสดุ รวมถึงพื้นที่ผลิตที่อยู่ใกล้เคียง ดังนั้นเมื่อเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวจะต้องสวมใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยตามที่กำหนด ข้อกำหนดเกี่ยวกับยานพาหนะในพื้นที่โรงงานขับรถด้วยความเร็วไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในขณะขับขี่ยานพาหนะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับขี่รถยนต์ ห้ามจอดทับเส้นทางเดินสีเขียว และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดโดยโรงงานกำหนดเส้นทางเดินรถทางเดียว ข้อกำหนดเกี่ยวกับทางเดินปลอดภัย บริษัท ได้จัดให้มีทางเดินปลอดภัยเข้าภายในอาคารโรงงาน โดยใช้เส้นทางเดิน ปลอดภัยตามที่บริษัทกำหนด คือเส้นทางเดินสีเขียว ก่อนข้ามถนนควรระมัดระวังรถยกที่วิ่งมาภายในโรงงานด้วย มองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนทุกครั้ง แผนผังโรงงานดังภาพนี้แสดงให้เห็นถึงเส้นทางเดินรถทางเดียว ตั้งแต่เข้ามาที่ป้อมยาม ผ่านลานรอคิวรับสินค้า ผ่านมาที่ลานจ่ายสินค้า แล้วออกไปที่ทางออกที่2ของโรงงาน และวนรถมาที่ถนนสาธารณะ มาจอดที่ไหล่ทาง และคืนอุปกรณ์คืนใบผ่านที่ บริเวณป้อมยามก่อนออกจากโรงงาน การใช้โทรศัพท์มือถือ เพื่อความปลอดภัยของผู้รับเหมา พื้นที่ที่ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือได้แก่พื้นที่อาคารโรงงานทั้งหมด คลังสินค้า ลานจ่ายสินค้า ห้ามใช้โทรศัพท์โดยเด็ดขาด ยกเว้นพื้นที่ที่มีป้ายในเขตอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือ เช่น สำนักงาน โรงอาหาร ห้องพักลูกค้า โต๊ะทำงานที่เครื่องจักรเท่านั้น การสูบบุหรี่ บริษัทเรากำหนดให้อนุญาตให้สูบบุหรี่ได้ทั้งหมด 3 จุด คือบริเวณป้อมยามด้านหน้าโรงงาน เต็นท์ลานรอคิวรับสินค้าด้านหลังโรงงาน และบริเวณที่พักรอรับสินค้าด้านข้างอาคารผลิตโครงข้าวเท่านั้น พื้นที่ สำหรับทานอาหารเรากำหนดให้ทานอาหารที่โรงอาหาร โดย โรงอาหารของเรา จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 8 โมงเช้า หลังจากนั้นช่วงเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 13 นาฬิกา และ อีกช่วงหนึ่งคือ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเท่านั้น ส่วนที่ 2 ข้อกำหนดเกี่ยวกับใบอนุญาตเฉพาะงาน Work Permit ใบอนุญาตทำงานที่ทำให้เกิดความร้อนหรือทำให้เกิดประกายไฟหรือ Hot Work Permit ได้แก่งานเชื่อม งานตัด งานเจีย ที่ทำให้เกิดประกายไฟ ต้องขออนุญาตก่อนการเริ่มงาน ใบอนุญาตทำงานบนที่สูง งานบนที่สูงตั้งแต่ 1.8 เมตรขึ้นไป จะต้องเป็นงานที่ต้องขออนุญาตทำงาน เช่น งานบนนั่งร้าน งานบนหลังคาเป็นต้น ส่วนที่ 3 ข้อกำหนดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการรักษาความสะอาด ผู้รับเหมาต้องดูแลพื้นที่ปฏิบัติงานให้มีความสะอาดและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดเวลาที่มีการทำงานและต้องจัดเก็บขยะ ทำตามความสะอาด หลังเสร็จงานทุกครั้ง ข้อปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อม ISO 14001 กรณีที่มีการใช้สารเคมี เช่น สีทาพื้น ทินเนอร์ หรืออื่นๆใดที่เป็นสารเคมีอันตราย ไม่ให้นำสารเคมีหรือวัตถุอันตรายนั้นทิ้งลงรางระบายน้ำฝน พื้นดิน จะต้องมีการจัดเก็บให้เรียบร้อย ถ้าพบว่ามีการ ทิ้งสารเคมีเกิดขึ้น เราจะต้องมีการรายงานผล และรายงานอุบัติเหตุให้เกิดขึ้นโดยทันที ขยะของบริษัท จัดเป็นทั้งหมด 3 ชนิด ชนิดแรก ขยะทั่วไปได้แก่ ขยะจำพวกกระดาษ ถุงพลาสติก ไม้เสียบลูกชิ้น ซองบุหรี่ ขวดแก้ว ขวดพลาสติก และกระป๋องต่างๆ เป็นต้น ขยะอันตรายจำพวกกระป๋องสี ผ้าปนเปื้อนน้ำมัน หลอดไฟ แบตเตอรี่ ขวดหมึก และวัสดุปนเปื้อนสารเคมีต่างๆ สามารถส่งกำจัดทิ้งที่โรงงานได้ ขยะอุตสาหกรรม ได้แก่ขยะที่เกิดจากกระบวนการผลิต ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ ผู้รับเหมาที่เข้ามาปฏิบัติงาน ส่วนที่ 4 ขั้นตอนปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพลิงไหม้ บริษัทของเราจะมีถังดับเพลิงอยู่ 3 ประเภท ติดอยู่ทั่วบริเวณโรงงาน โดยถังดับเพลิงแต่ละประเภทสามารถดับเพลิงได้ตามลักษณะของเพลิง เช่น ผงเคมีแห้ง ใช้ดับเพลิงที่เกิดจากผ้ากระดาษ ยางพลาสติก ก๊าซและน้ำมันต่างๆ ประเภทที่ 2 คือถังดับเพลิงประเภทก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สามารถดับเพลิงพวกก๊าซน้ำมันต่างๆ และเพลิงที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้า ถังดับเพลิงที่ 3 คือถังดับเพลิงประเภทโฟม ใช้ดับเพลิงที่ลุกไหม้ที่เกิดจากของเหลว เช่นน้ำมัน เป็นต้น ห้ามดับไฟฟ้า เพราะมีส่วนผสมของน้ำ ที่ทำให้เป็นสื่อนำไฟฟ้า ทำให้พนักงาน หรือผู้รับเหมา ได้รับบาดเจ็บจากไฟฟ้าได้ ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิง ดึง ปลด กด ส่าย เมื่อดับเพลิงขั้นต้นไม่ได้ จะต้องมีการดึงสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ดังนั้นจะเป็นขั้นตอนการอพยพหนีไฟ ผู้รับเหมาที่มาทำงานในแต่ละวันให้สังเกตเพื่อนพนักงานของเราเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น ให้เดินไปพร้อมกับเพื่อนพนักงานที่ใส่เสื้อสีเขียวมายังจุดรวมพลเพื่อความปลอดภัยของผู้รับเหมาเอง แผนผัง จุดรวมพลของบริษัท จุดรวมพลที่ 1 อยู่บริเวณใกล้กับลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ จุดรวมพลที่ 2 อยู่บริเวณทางออก อีกด้านของโรงงาน ส่วนที่ 4 การรายงานอุบัติเหตุ เมื่อผู้รับเหมาเข้ามาทำงานแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นให้รายงานไปที่ผู้ควบคุมงานทันที เมื่อเกิดอุบัติเหตุจะต้องมีขั้นตอนการสอบสวน เพื่อหาสาเหตุและแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำในครั้งต่อไป กฎพิทักษ์ชีวิตข้อที่ 9 คือห้ามเสพและนำสารเสพติดเข้ามาในเขตโรงงาน ดังนั้น ทางบริษัทจะมีการสุ่มตรวจแอลกอฮอล์สารเสพติดหากตรวจพบจะดำเนินการดังนี้ห้ามผู้รับเหมาที่มีแอลกอฮอล์เกินระดับที่บริษัทกำหนดเข้าปฏิบัติงาน และเมื่อพบแล้วอาจจะถูกยกเลิกการเป็นผู้รับเหมาของบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมไปเลย มาตรฐานในการปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย ข้อกำหนดเกี่ยวกับเครื่องมือทุกชิ้นที่เข้ามา ใช้ในเขตโรงงานจะต้องมีการตรวจเช็คเพื่อความปลอดภัยเช่นเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเครื่องเชื่อมแก๊สเครื่องเจียร์เครื่องมือไฟฟ้าอื่นๆรวมถึงสายไฟที่ต่อกับอุปกรณ์ทุกชนิด อุปกรณ์ไฟฟ้า ทุกชนิดที่มาเสียบกับโรงงานจะต้องเป็นชนิด3ขาและมีสายดินเพื่อป้องกันการไฟฟ้าดูดที่ตัวผู้รับเหมาเอง สายเคเบิลทุกชนิดจะต้องหุ้มด้วยฉนวน2ชั้น การต่อสายไฟเข้าให้น้อยที่สุดหากจำเป็นต้องทำคือต้องใช้ปลั๊กชนิดซ็อกเก็ตหรือ power plug สายเต้าเสียบจะต้องเป็นปลั๊กมาตรฐาน ที่เป็นชนิด3ขา เครื่องไม้เครื่องมือจะต้องมีการ์ดป้องกัน ตัวอย่างสายเป็นชนิดที่มีสายกาวเท่านั้น ผู้รับเหมา ที่มาเข้ามาซ่อมบำรุงเครื่องจักรจะต้องรู้ขั้นตอนการ lockout tagout tie out หรือเรียกสั้นๆว่า LOTOTO ซึ่งเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่ป้องกันการบาดเจ็บ และการเสียชีวิตจากการซ่อมแซมซ่อมบำรุงเครื่องจักร ขั้นตอน LOTOTO ขั้นตอนที่ 1 lockout ปิดอุปกรณ์ตัดการทำงานเช่น แหล่งพลังงานไฟฟ้าแหล่งพลังงานลม ขั้นตอนที่ 2 tag out ใส่กุญแจแขวนป้าย อันตรายห้ามเดินเครื่องจักร ขั้นตอนที่ 3 tie out ทดสอบระบบการตัดแยกพลังงานเครื่องจักรต้องมาทำงานภายหลังจากการล็อกเครื่องจักร ขั้นตอนที่ 4 ปฏิบัติงาน จนเสร็จ ขั้นตอนที่ 5 การตรวจสอบเครื่องมือพนักงานที่เกี่ยวข้องและอุปกรณ์ออกจากพื้นที่การทำงานก่อนปลดกุญแจและเปิดพลังงานทดสอบเครื่องจักร ตัวอย่างภาพนี้คือการที่ ตัดแยกพลังงานแล้วแต่ไม่ได้ล็อกเครื่องจักรก่อนทำให้เพื่อนพนักงานท่านอื่นที่เข้ามาร่วมกะเปิดเครื่องจักรทำงานจนได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต เครื่องเชื่อมแก๊ส สายแก๊สจะต้องไม่ชำรุดฉีกขาด ถังแก๊สจะต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันเปลวไฟย้อนกลับหรือ flashback ถังแก๊สจะต้องใช้เชือกหรือโซ่มารัดเพื่อป้องกัน ถังล้ม เครื่องเชื่อมแก๊สจะต้องมีอุปกรณ์ ป้องกันไฟย้อนกลับที่ถัง LPG ถังออกซิเจนและที่หัวเชื่อมแก๊สด้วย ถังแก๊สที่นำมาใช้งานต้องมีสภาพที่ดี โดยที่อุปกรณ์ทุกตัวจะต้องใช้งานได้ เช่น regulator ถังแก๊สจะต้องผูกรัดด้วยโซ่หรือเชือกที่แข็งแรงป้องกันล้ม การเคลื่อนย้ายถังแก๊ส จะต้องใช้รถเท่านั้น จุดที่แก๊สมีจะต้องใช้อุปกรณ์จุดโดยใช้ lighter เท่านั้น เครื่องเชื่อมไฟฟ้า ต้องมีสภาพที่ปลอดภัยโดยสายไม่ชำรุดฉีกขาดหากชำรุดจะต้องแก้ไขก่อนการทำงานในการทำงานจะต้องมีหน้ากากกรองแสงทุกครั้ง ก่อนทำการเชื่อมจะต้องนำวัสดุติดไฟออกจากพื้นที่ เครื่องเจียร์หรือเครื่องตัดสายไฟและปลั๊กเสียบจะต้องไม่ชำรุดฉีกขาดมีกาดและเครื่องมือจับพร้อมใช้งาน สวมหน้ากากนิรภัยทุกครั้งที่ทำงานการทำงานบนที่สูงการใช้อุปกรณ์กันตก บันไดทุกประเภทต้องมีสภาพที่ดีมั่นคงไม่บิดเบี้ยว สามารถกางได้อย่างมั่นคงในพื้นที่ที่ราบเรียบ บันไดห้ามใช้2ขั้นสุดท้าย ห้ามนำมาวางพิงผนังและขึ้นไปดังภาพ กรณีที่ทำงานบนที่สูงเกิน 1.8 เมตร จะต้องตั้งนั่งร้านขึ้นมาทำงาน หรือกรณีที่ไม่สามารถตั้งนั่งร้านได้ อาจจะใช้บันไดยืน เพื่อให้ทำงานโดยต้องมีคนจับตลอดเวลา การทำงานบนที่สูงกว่า 1.8 เมตร ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันการตก เช่นนั่งร้าน มีราวป้องกันการตก ห้ามนำรถหรืออุปกรณ์ไปเทียบแทนการใช้นั่งร้าน มาตรฐานการตั้งนั่งร้าน ฐานของนั่งร้านจะต้องมีเพจรอง หรือเป็นแบบที่มีล้อล็อก และทำการล็อกล้อขณะทำงานบนนั่งร้านทุกครั้ง นั่งร้านทุกอันจะต้องมีฐานรากที่มั่นคง เป็นพื้นที่มั่นคง ห้ามใช้อุปกรณ์ใดเป็นฐานรากแทน เช่นไม้พาดผ่าน จะต้องมีการผูกมัดให้แข็งแรง หรือใช้อุปกรณ์อื่นที่เสริมแทนการใช้พื้นที่ไม่มั่นคง นั่งร้านหรือแพลตฟอร์มที่สูงเกิน 2 เมตร จะต้องทำราวจับหรือที่กั้นสูงกว่าเอว ขนาด 0.9 ถึง 1.1 เมตร ทั้ง 4 ด้าน และทำแผงกั้นทั้ง 4 ด้านบริเวณที่ยืนทำงาน ตัวอย่างนั่งร้านที่สำหรับยืนทำงาน นั่งร้านที่สูงตั้งแต่ 2 ชั้น หรือ 3 เมตรขึ้นไป จะต้องมีค้ำยันด้านนอก เพื่อป้องกันการล้มของนั่งร้าน ห้ามเคลื่อนย้ายนั่งร้านขณะที่คนทำงานอยู่ด้านบนโดยเด็ดขาด ทุกครั้งที่มีการทำงานบนที่สูงหรือนั่งร้าน จะต้องมีชุดอุปกรณ์กันตก และอุปกรณ์ที่เกี่ยวอยู่ตลอดเวลา นั่งร้านต้องไม่ติดตั้งใกล้สายไฟแรงสูง ถ้ามีการติดตั้งที่ใกล้สายไฟแรงสูง จะต้องมีฉนวนป้องกันหรือตัดกระแสไฟฟ้าแล้ว พื้นที่ที่มีการตั้งนั่งร้านจะต้องมีป้ายเตือนป้องกันหรือกั้นธงขาวแดงเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่เกี่ยวข้องเข้ามา การทำงานเกี่ยวกับเครน 1 จะต้องมีผู้ควบคุมเครน มีใบตรวจสอบเครนโดยวิศวกรเฉพาะทางก่อนการใช้เครน มีป้ายแสดงน้ำหนักสูงสุดที่เครนสามารถรับน้ำหนักเมื่อใช้งาน เก็บรอกอย่างถูกต้องและเก็บในที่ที่เหมาะสม เครนต้องอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย มีใบเอกสารปจ.2 ผู้บังคับเครน ผู้ให้สัญญาณมือ จะต้องมีใบรับรอง หรือเรียกว่าใบเซอร์ จาก บริษัทที่ได้รับการรับรอง ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องไปในพื้นที่ที่ทำงานหรือมีการยกอยู่ พื้นที่ทำงานจะต้อง barrier หรือกั้นบริเวณนั้น ในรัศมีที่การยกเพื่อป้องกันผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ เพื่อความปลอดภัยของคุณ ผมมีสโลแกนง่ายๆ เพื่อให้ท่านทำงานด้วยความปลอดภัย ป้องกันก่อนเกิดเหตุ สังเกตก่อนเกิดภัย ตรวจสอบก่อนการใช้ มั่นใจลงมือทำ อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ โอเค ข้อแนะนำ ด้านความปลอดภัย สำหรับผู้รับเหมานี้เป็นสไลด์ ที่บอกถึงข้อแนะนำเบื้องต้นไม่สามารถครอบคลุม ทุกกิจกรรมในโรงงานได้ ดังนั้น ถ้ามีปัญหาหรืออุปสรรคให้รีบสอบถามเพื่อนพนักงานหรือผู้ควบคุมงานของเราโดยทันที ห้ามตัดสินใจเองโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของผู้รับเหมาทุกคน ขอบคุณครับ